สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่นางทองกวาวเองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปอาบน้ำในป่ากันนะคะ เพราะว่าที่บ้านของเราเนี่ยยังไม่มีระบบน้ำประปาใช้นะคะ เห็นอย่างนี้นะคะ ไม่ได้อาบน้ำมา1อาทิตย์แล้วนะคะ7วันได้นะคะ อันนี้ก็ผ้าเต็มตะกร้าเลยนะ ก็วันนี้ก็จะไปอาบน้ำด้วยนะคะ ทุกคนคะ มีใครรู้จักดอกไม้ชนิดนี้บ้างคะ กลิ่นมันหอมมาก เราเดินมาใกล้ๆเนี่ย ได้กลิ่นเลยนะ กลิ่นหอม ส่วนไอ้ต้นนี้นะคะ เขาจะเรียกว่า เขาเรียกว่าคะน้าเม็กซิกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะทุกคน ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นต้นกาแฟนะคะ นี่ เขาออกลูกแล้วค่ะ แต่ว่าลูกเนี่ยยังไม่สุกดี ยังเขียวอยู่เลยนะคะ ถ้ามันสุกอ่ะ มันก็จะต้องเป็นสีออกสีแดงๆนะคะ กลิ่นหอมมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าลูกไหนสุก เฮ้ยลูกนี้ใกล้สุกแล้วนะ ตอนกลับนี่ต้องมาเก็บแล้วนะทุกคน อุ้ยลูกนี้ก็นิ่มแล้ว อุ้ยนิ่มทุกลูกเลยอะไปกันต่อทุกคน ที่อาบน้ำที่นี่นะไกลพอสมควรนะคะ ต้องเดินเท้าไปเฮ้ย เห็ดอะไรอ่ะ น่าจะกินไม่ได้นะ ถึงแล้วนะคะทุกคน โอ้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำที่ <coughs> มีน้ำผุดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เป็นต้นน้ำเลยนะ ตรงนู้นก็มีอีกบ่อหนึ่งนะ นี่ค่ะ บ่อนี้ก็มีค่ะ นี่ตรงที่เราจะไปอาบน้ำก็คือตรงนู้นนะคะ เป็นบ่อที่ ไหลมาจากบ่อนี้นะ ทำไมน้ำมีแค่นิดเดียว อ๋อ เราต้องเปิดตรงนี้นะคะ บ่อน้ำตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนนะคะ มันยังไม่มีนะคะ แต่ว่า ชาวบ้านเนี่ยร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันนะทำขึ้นมาทีหลังนะคะ เพื่อให้มี พื้นที่ในการอาบน้ำนะคะ ก็จะใช้เป็น ซีเมนต์ทรงกลมแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เทพื้นด้านล่างนิดนึงนะคะ ก็สามารถใช้เป็นที่ซักผ้าแล้วก็อาบน้ำได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำไมน้ำไม่ไหลอ่ะ ตรงนี้ก็มีนิดเดียวอ่ะ ข้างล่าง อ๋อไหลแล้วไหล ต้องดูดหรือเปล่า ทุกคนคะตอนนี้น้ำไม่ไหลเลยค่ะในถังก็ไม่มีน้ำนะคะ มาแล้วทุกคนน้ำมาแล้วค่ะ กว่าจะมาได้นะคะดูดแทบตายอ่ะ เราต้องวางที่ต่ำๆแบบนี้นะคะมันถึงจะไหลลงมาได้นะถ้าวางสูงเนี่ยมันไหลไม่ได้ มีใครมาดูดบ้างก็ไม่รู้นะคะ ไปก็ดูดตาม รอยปากเขาอะ นึกว่าจะไม่มีน้ำใช้แล้วนะคะเดินทางมาตั้งไกลนะคะ ตอนกลับเนี่ยต้องแบกเสื้อผ้ากลับเนี่ย หนักกว่าเดิมอีก เอาใส่ตรงไหนดีล่ะเต็มแล้ว สายมันสั้นเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เอาอันนี้แล้วกัน ก็ยังชั่วหน่อย ลองเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวถ้า น้ำมันหมดแล้วเราก็จะได้ตักขึ้นมาใช้ อันดับแรกเนี่ยเราก็จะล้าง สิ่งสกปรกหรือว่าขี้ดินเนี่ยออกจากผ้าก่อนนะคะ ใช้ผงซักฟอก ซักเสื้อก่อน แล้วค่อยซักกางเกงทีหลัง น้ำเนี่ยก็ได้ครึ่งค่อนถังแล้วนะ ได้ครึ่งถังแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็มี
นี่เราพาเรา
<laughs> ตอนนี้นะคะก็มีป้าคนหนึ่งนะคะ เดินผ่านมานะคะ บอกว่าจะ
ไปเลย
เอาอันเนี้ยค่ะ เอามะม่วงให้กินด้วยนะคะ
เอ๊ะ มีนอนมีนอน โอ้เราแถวก็ละ มาพลาดนะพลาด
เก็บมะม่วงได้เยอะมาก มีแต่ลูกสวยๆ
เราแถว
นี่ลูกนี้นิ่มแล้วเนี่ย
พี่ละมีมี พี่ละมีมี เราแถวละ นั่นแหละนะพูดเลยอาจจะกูเบาข้อสูงเจ้ามันแบบมาดิเนี่ยวะ
โอ้
สับกว่าจะโรยชาต่อชานอนเนี่ยมาพลาดได้จ้าละ
ได้อากาเนี่ยมืดเจ๊
อ๋ออาสื่อน่าจะสื่อแล้วมันละ แกชอบในป่าไม่ออกเลยอ๋อไม่ต่อดิคือ ไม่ต่ออุ้ยสิก็ เดี๋ยวว่าที่ไหนเดี๋ยวคนดอโบที่ละเราเถียงคือ แล้วป่าโอ้ยนอกจากโอ้ยจะมีชื่อแล้วทุกคน
น้องนุ่อะไรสู่ตาเนอะ
แล้วสุบัตินะ ไปจ่ายแล้วหนอต้องรอนะตอนนี้ คือเราเจ๊หรอ มือหน้าไม่ตีบ้านเนาะ หมอนี่ไม่น่าเราไปในบัตรสปีสแกนดอลลาร์แกน่อย เจ๊เลยวะ
ไอ้ยีเนี่ย
เลิกแม่ปูนาบาบะเลิกห่อนาบาบะเบอเชื่อเราซาแต่มีคีนี้ ทีนี้เจอนี้ ดอลลาร์แกแก อันนี้ก็เรียนเนาะ
กี่เชย
แต่อันนี้ละถูกกีอันไหนดีเนี่ย
เอาลูกก็ห้าก็พาจ่อที่ อู่เนี่ย แต่ว่า เมื่อปีกว่าดอยยาเนี่ย อาตาก็ลูกก็ฟันนี่แว แต่ว่า แล้วจะถอดเด้อโคเนี่ยมั้งจะถอมาเด้อโคเนี่ยแต่ว่ามาเนี่ยเด้อเนี่ยก็รอแท้ซีได้ไหม อากว่าไปเนี่ย
นี่ทำมาเด้อโกเด้อโกแต่ท่าน
ปดาเด้อเจ้มั้ง
แต่ลูกมาว่าบ้ามาเนาะ
มานะโจดีนี่แหละ อร่อยมากๆเลยค่ะมันจะเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ คุณป้าเนี่ยก็ไม่สบายนะคะก็ เป็นโรคหัวใจนะคะโรคหัวใจรั่วนะเพิ่งจะผ่าตัด ได้ไม่นานนะคะก็ ช่วงนี้ก็ ยังไม่ได้เข้าไร่เข้าสวนนะคะน้ำเต็มแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทำการ ปิดมันซะเลย เอา ที่ปิดมันหายไปไหนแล้วทุกคนนี่ไงเป็นที่ปิด เรียบร้อย คุณป้าเนี่ยก็กลับแล้วนะคะทุกคนเหลือเราแค่คนเดียวผ้าก็ยังซักไม่เสร็จเลยนะ ตอนนี้เราก็จะต้องรีบซักผ้าก่อนนะ วันนี้เนี่ยแดดไม่ออกเลยนะคะทุกคนในทุ่งนาเนี่ยตรงแปลงนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ปลูกข้าวเลยนะ หญ้าเต็มทุ่งนาเลยค่ะ น้ำยังไหลอยู่หรือเปล่า โอ้ไหลอยู่ เราจะได้ไม่ต้องตัก อะไรเนี่ยซักเสร็จแล้วมันเลอะ รอยตีน ตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาอาบน้ำกันแล้วนะทุกคน ไม่ได้อาบน้ำมา7 วันพูดจริงนะคะทุกคน เพราะมันรู้สึกแบบว่ามันร้อนๆอะ ร้อนๆหนาวๆแบบว่าเหมือนว่าจะเป็นไข้อะนะคะทุกคนถ้าเราไม่อาบน้ำหลายวันนะคะ มันจะมีอาการแบบนี้นะ เย็นมาก ตอนที่ยังไม่ได้อาบอ่ะน้ำมันจะเย็นมากนะคะ พออาบแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันก็ไม่เย็นเท่าไหร่นะ ตอนนี้เราเพิ่งสังเกตเห็นนะคะว่ามีผักขึ้นอยู่ใกล้ๆที่อาบน้ำของเราด้วยค่ะ นี่ มันหอมมาก หายไปไหนแล้ว เมื่อกี้เราเห็น มีแมลงตัวหนึ่งอ๋อ อยู่ข้างล่างนู่นแล้ว หนักเหมือนกันนะเนี่ย อาบน้ำเสร็จแล้วมันจะแบบสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะ ที่นี่เนี่ยมันอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ มีทั้งต้นกาแฟ ต้นขนุนด้วยค่ะทุกคน น่ากินมาก นู่น แต่ว่าสูงพอสมควรนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ถือว่ายังเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าเขามีต้นไม้เยอะนะคะ แล้วก็หน้าร้อนเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่อากาศเย็นที่สุดนะ ตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ากว่าจะกลับมาถึงเนี่ยนะไหล่เนี่ยนะคะ แทบหลุดนะคะ คือ การไม่มีน้ำนี่คือมันลำบากมากๆเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันเป็นชีวิตประจำวันนะคะ ที่เราจะต้องใช้นะคะ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูอะไรนะคะ ก็ฝากทุกคนเนี่ยติดตามรับชมกันด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย